เรื่องวัยรุ่นเนี่ยมันปราบไม่ยาก
อืม
มันเด็กเด็กก็คือเด็กไม่มีพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนอยากให้ลูก
อืม
ใครอยากให้ลูก
ค่ะ
ไม่มีแต่ว่าปัญหามันมีทุกครอบครัวพ่อแม่แยกกันไม่มีจะกินไม่มีจะใช้นะก็ปล่อยเวลากับเด็กเด็กเนี่ย ตำรวจต้องแข็งแรงก่อนทำไมต้องตำรวจแข็งแรงก็เขาจ้างเรามาเป็นตำรวจไง
ค่ะ
แล้วมันไปก่อความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเนี่ย
อืม
ก็ออก4 ทุ่มระดม
ค่ะ
เอาอาทิตย์ละครั้งก่อนทั่วประเทศนะทำ4 ทุ่มระดมทุกคนไม่ว่าจะฝ่ายธุรการฝ่ายอะไรระดมหมด
ค่ะ
นะแล้วก็ไปดักไอ้เด็กพวกนี้ นะ
อืม
พอเด็กมันรวมฝูงกันก็ตั้งจุดสกัดตั้งจุดสกัดเสร็จเรียบร้อยเจอรถมันผิดอยู่แล้วเด็กพวกนี้
ค่ะ
มันไม่มีสภาพเดิมมาจาก ซื้อจากห้าง
ดัดแปลง
มันดัดแปลงอยู่แล้วท่อต้องไปแต่งให้เสียงดังต้องลดแฮนด์ลงมาหน่อยถอดกระจกส่องหลังไม่มีใบขับขี่ผิดทั้งนั้นก็จับกุมตามนี้
ค่ะ
แต่ยังไม่ต้องแรงพ่อแม่ผู้ปกครองเปลืองตังค์
อันนี้หมายถึงว่ากลุ่มเยาวชนในแก๊งที่ยังเหลืออยู่ในพื้นที่ใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆก็มี20-30คนเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ ไม่เป็นไรให้มีเป็นร้อยก็ไม่เป็นไร
อืม
ใช้วิธีอย่างเงี้ยพอจับก็ยึดรถไว้ตรวจสภาพนะครับพอรถมันผิดปล่อยไปก็ยังผิด มันลดแฮนด์อยู่เนี่ยปล่อยไปคุณก็ผิด
อืม อืม
คุณมาเสียค่าปรับเรียบร้อยคุณขับออกไปก็ผิด
ค่ะ
เดี๋ยวดักจับซ้อนอีกว่าจะกลับบ้านโดนดักจับ5 ครั้งเข้าไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดจะมาคุยกัน
ค่ะ
ผู้ปกครองก็เอารถคืนสภาพเดิมท่อก็ไม่เสียงดัง
อืม ค่ะ
เด็กที่ทำเนี่ยถือเป็นผู้กระทำความผิดแล้วต้องเข้ารับการอบรมเพราะมันเด็กและเยาวชน
อืม
แม้แต่ศาลท่านยังไม่ลงโทษเลยเรียกพ่อแม่มันไปฆ่าเขาเนี่ย
อืม
คุณคิดว่าจะติดคุกนานไหม ไม่หรอกศาลท่านอาจจะเรียกผู้แม่ผู้ปกครองมาว่าดูแลลูกให้ดีๆนะ
ค่ะ
3 ปีอย่าก่อเหตุอีกนะ
ค่ะ
หรือว่าไอ้ตัวที่จะตีเขาแล้วไปกดน้ำตายไอ้นี่ไม่ไหวเว้ยส่งสถานพินิจคุ้มครองเด็กหน่อย ส่งไปก็ไม่ถึงอายุ18ก็ต้องปล่อยแล้วนี่คือกฎหมายที่จะดูแลเด็กนะแต่ตำรวจเนี่ยเราสามารถทำได้นะครับ
ค่ะ อืม
เช่นผมเคยทำที่บ้านโป่งหรือโรงพักที่ผมรับผิดชอบเนี่ย
อืม
ผมก็ปล่อยตำรวจไป
ค่ะ
ปล่อยตำรวจไปเสร็จเรียบร้อยก็ใช้มาตรการอย่างเงี้ยจับยึดรถมาพอมันไม่มีรถปุ๊บเนี่ย เฮ้ยพรุ่งนี้ไปรวมตัวกันนะสนามข้างสระมึงไม่มีรถแล้วมึงจะเดินไปป่ะ
อืม
มันไม่มีรถแล้ว
อืม
คนที่จะมารับรถได้คือพ่อแม่ผู้ปกครอง ถ้าต่อไปแกปล่อยให้ลูกมารวมอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะยึดไว้ยาวเลยนะ
ค่ะ
จะยึดไว้ยาวเลยนะ พ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็ดีใจนะ
ค่ะ
ยึดรถนะเพราะเขาก็ห่วงลูกเขา
ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็หาไอเด็กที่เรากล่อมได้ ไอ้หนูมึงมาเป็นอาสาให้อานะ ถนนเส้นนี้มึงรับผิดชอบ
อืม
เป็นสายฟ้าหนึ่งคอยแจ้งเหตุหน่อยถ้ามีเด็กมาเราแยกมันรวมตัวกันฝูงหนึ่ง30 คนหรือ100 คน
ค่ะ
เราแยกออกมาสัก5 คน6 คนไอ้พวกนี้จะ เกิดความรู้สึกเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน
อืม
ตัวมันก็ไม่กล้า
อืม
และจะคอยแจ้งบอกเด็กด้วย จากที่มันรวมกัน30นะมันแยกออกไป4เหลือ26ใช่ไหม ไอ้26นี่ก็จะหมั่นไส้ไอ้พวก4นี่แหละ
ค่ะ
ว่ามึงไปช่วยตำรวจเหรอ
อืม
นะครับ แล้วเราก็ค่อยแยกออกมา
ค่ะ
มันใช้เวลาหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่ว่าฝ่ายปกครองกับผู้กำกับต้องมาสนใจแต่ตอนนี้เขาถือว่าเป็นเรื่องเด็กนะตำรวจนี่มันไม่อยากไปจับเด็กอะ
อืม แต่เด็กนี่เขาเรียกตัวเองว่าแก๊งลูกตำรวจ
แก๊งลูกตำรวจคือง่ายๆนะพอเราจับอย่างเงี้ย เราก็มีหนังสือเตือนพ่อมันไป ว่าเฮ้ยลูกคุณไปก่อเหตุอันนี้นะให้คุณควบคุมลูกคุณนะแต่ถ้าควบคุมไม่ดีผมเตือนคุณไป2
ค่ะ
ครั้งก็เสนอผู้บังคับบัญชาย้ายออกนอกพื้นที่
ค่ะ อืม
พ่อมึงอยู่อรัญเนี่ยพอโดนย้ายไปที่อื่นหนึ่งครอบครัวเขาเดือดร้อนแล้ว
ค่ะ
แต่ลดบารมีลูกไง พอไม่มีพ่อคุ้มกะลาหัวเนี่ยเป็นหมาหงองแล้ว ออกไปเขาจะกระทืบหรือเปล่าไม่รู้พ่อมึงโดนย้ายไปแล้ว ถามว่าไม่ไปได้ไปกลั่นแกล้งอ่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าลูกเคี้ยแล้วก็ต้องเอาพ่อออกไป
อืม
พ่อจะอยู่ตม.พ่อจะอยู่โรงพักอรัญ
ค่ะ
มึงอยู่อรัญมึงก็ย้ายไปอำเภออื่นพ่อเดือดร้อนต้องขับรถไปทำงานเพราะบ้านพักมันยังอยู่ที่นี่แต่บารมีที่โรงพักนั้นหมดแล้ว
อืม
ไอ้สายสืบหรือเด็กๆตำรวจรุ่นน้องก็ไม่เกรงใจแล้วเพราะพ่อมึงไม่ใช่เจ้านายกูแล้ว
ค่ะ
โดนย้ายไปแล้วมึงอยากให้พ่อมึงเดือดร้อนมึงก็ออกมาก่อเหตุดิ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาต้องนั่นของผมใช้วิธีอย่างนี้ครับ ผมใช้วิธีเช่นพ่อเขาเป็นจราจรเนี่ยลูกก็ออกไปติเข้ากลุ่มเข้าอะไรบอกหนูหนูเป็นลูกตำรวจนะถ้าพ่อหนูเป็นทำความผิดหนูโดนโทษ2 เท่านะ
ค่ะ
เพราะนั้นหนูเป็นลูกตำรวจได้รับสิทธินั้น ลูกชาวบ้านอบรม8 ชั่วโมงมึงต้อง16 ชั่วโมง
อืม
แล้วถ้าเที่ยวหน้าก่อเหตุอีกเนี่ยนะ พ่อหนูโดนลดหน้าอำนาจหน้าที่นะจากจราจรลงมาเหล่าเข้าเวร
ค่ะ
ยืนยาม
อืม
พ่อเขาจะมาด่าลูกจากที่ใจดีหรือเอาใจลูกเนี่ยนะก็สงสัยจะต้องตบลูกแล้วมั้งไอ้ลูก ทำให้กูเดือดร้อน
อืม
ต้องให้บีบให้สังคมครอบครัวกลับไปดูแลเด็กด้วยหนูพอเข้าใจวิธีการไหมเนี่ย
ค่ะ
หนูกลับไปถามสิที่บ้านโป่ง อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีผมเป็นผู้กำกับอยู่
ค่ะ
4 ทุ่มไม่มีใครขับรถออกมาเลย
ทำไมอ่ะ
ก็โดนตำรวจจับ จับแล้วไม่ได้ปรับนะเอามาอบรม
อืม
แล้วผมก็ใช้วิธีเหมือนพ่อปกครองลูก
ค่ะ
ไอ้หนูมึงหัวโจกใช่ไหมเนี่ยเกเหลือเกินมึงอายุเท่าไหร่14ครับเที่ยวหน้าจะตีด้วยหวายเลยนะ
อืม
ผมทำด้วยใจรักพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็โอเคกับผม
ค่ะ
ผมตีปกติโดนฟ้องชิบหายอีก แค่คนอื่นจะถ่ายรูปยังโดนฟ้องแต่ผมเนี่ยพ่อแม่เขามายืนเลย
อืม
ให้ตีผมบอกผมไม่ตีแล้วให้พ่อตีดีกว่าอีก
ค่ะ
เคี่ยนต่อหน้าเพื่อนเนี่ยมันหัวหน้าแก๊งเนี่ยโดนกอดอกเคี่ยนเนี่ยมันอายอับอายเขาหมดศักดิ์ศรีแล้ว
ค่ะ
หมดศักดิ์ศรีความเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วเล่นกับเด็กเนี่ยต้องเล่นด้วยความรักและเมตตาอย่าไปมองว่าเด็กนะ
อืม อืม
มันตามวัยมัน
อืม
นะฮะมันเหี้ยไปตามวัยมันนะ
ตั้งแต่เด็กเลย
มัน ก็ถ้ามันเกิดในสลัมพ่อแม่แยกกันพ่อก็กระทืบแม่แม่ก็ ปัญหาครอบครัวซึ่งมันลงรายละเอียดลึกนะแต่เราเอาในภาพรวมว่าเหตุการณ์ที่อลันเนี่ยมันจะทำไงให้ทั่วประเทศเนี่ยเข้าแถว
อืม
ผู้บังคับบัญชาผบ.ตร.ก็ต้องสั่งไป
ค่ะ
ให้เน้นย้ำเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปปุ๊บ รอปล่อยแถวไปตั้งด่านเด็กมันส่งข่าวบอกกันแล้วว่าเฮ้ยมีด่านตรงหน้าเสาธงนะ
ค่ะ
มันจะไปเปล่าวะมันไม่ไปต้องดูว่ามันไปรวมกันที่ไหน
ค่ะ อืม
ผมไปอยู่ที่ไหนเทคเจ๊งหมด ผมใช้ตำรวจแค่คนเดียวมึงตรวจบัตร ถ้ามีอายุต่ำกว่า20เข้าไปผมไล่คุณออกถือว่าคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไอ้ตำรวจมันกลัวโดนไล่ออกมันไม่ให้ใครเข้าเทคเขาชิบหายเลยเจ๊งหมด
ค่ะ อืม อืม
แล้วกลางคืน4 ทุ่มเด็กไม่ยอมออกจากบ้าน
ค่ะ
เพราะตำรวจจะเริ่มจับตั้งแต่4 ทุ่มถึงตี 5จับ4 ทุ่มถึงตี 5ถามว่า ถ้าจะออกได้ไหมออกได้มีจดหมายจากผู้ปกครองว่าเรียนผู้กำกับบ้านโป่ง ขออนุญาตให้ลูกไปซื้อราดหน้าให้ฉันหน่อยเพราะไม่มีเวลาทำอาหาร
อืม
ถ้ามีจดหมายพ่อแม่มาถือว่าเทวดา
อืม
ไหนหนูมาเด้ออกมาไหมมีจดหมายพ่อแม่มาอ่ะโอเคเสร็จแล้วเข้าบ้านนะลูก
ค่ะ
เด็กมันก็เคารพนับถือผมตอนที่ผมสั่งสอนตอนนี้เด็กก็อายุ35-40แล้วมันผ่านมากี่ปีแล้ว ตอนนี้มันมีงานมีการทำเป็นใหญ่เป็นโตกันแล้วมันยังไม่เกลียดผมเลย
ค่ะ
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนัก350 กรัมบวกบวกชุดละ169 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดมัมของยุคนนะครับมีจำนวน2ชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ 7-8 ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจี่ไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้2วันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียง 169 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทนะครับได้2ชิ้นเนี่ยเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อดูเลย น่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะ นะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียง169 บาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับ150 บาทเท่านั้น1ชุดจะมี10 ชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับ1ชุดมี10 ชิ้น150 บาทนะ ราคา150 บาทสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตี4 ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า 3-4 ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนัก300 กรัมราคา259 บาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวเห็นไหมฮะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะพอเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะฮะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จี๊ดนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนัก300กรัมราคา259 บาท259 บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้าน มี กำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ